สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน จะแปดโมงจริงๆนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ห้านาทีก็จะแปดโมงนะคะ วันนี้ออกสายนิดนึงนะคะ ก็ไม่สายหรอกค่ะ ก็เวลานี้แหละค่ะ ประมาณนี้ จะช้าจะเร็วก็ยังไงก็ไปรถ เหลือเวลาเท่าเดิมแล้วค่ะ ที่โรงเรียนไม่ถึงเวลา ก็เหลือเวลาเท่าเดิมค่ะ เมื่อกี้เพื่อนทักมาถามว่า เงินออกหรือยัง เอ็นก็บอกว่ายังค่ะ เพราะเขายังไม่อนุมัติอะไรสักอย่างเลย ก็เลยแบบอยู่แบบว่าภาวนาว่า ให้เขาอนุมัตินะคะ ทางราชการจะได้ มีเงินมาใช้ แล้วก็ เมื่อกี้เกือบจะลืมซื้อตั๋วด้วยนะคะ ดีนะคะที่นึกได้ ไม่อย่างนั้นก็แย่เลยนะคะเนี่ย ซื้อตั๋วในแอปเป็นเดือนนะคะ มันก็ใช้คุ้ม แต่ว่า ก็แพงหน่อยนึงนะคะ เมื่อปีที่แล้วอยู่แค่หกสิบ หกสิบยูนิดๆตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบยูแล้ว ก็เลยเอออันที่ตังที่เขาจ่ายมาให้นี่ก็คงจะหมดเพราะ ค่าตั๋วนี่แหละค่ะ ท้องฟ้าเริ่มสว่างอีกแล้วนะคะวันนี้ ที่บอกว่าหนาวก็หนาวนะคะ แต่ ไม่รู้ว่าหนาวจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังใส่เสื้อตัวหนาไปนะคะไม่อยากใส่เสื้อตัวบางๆมาก็เป็นหนาว ก็มาถึงแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันแรกนะคะนู่นแหละค่ะต้มน้ำเดี๋ยวจะ อันนี้ก็เอาขวดน้ำมานะคะ แต่ยังไม่กรอกก็จะเอากรอกน้ำจากซิงค์นู่นแหละค่ะ จะไปเปิดตู้ล็อกเกอร์ หาถ้วย เอ้ย หาแก้วมากินกาแฟก่อนนะคะ โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ แล้วทีนี้โอ้โหลงมารถก็มาพอดีนะคะรถของเพื่อนค่ะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ก็เลยบอกให้เพื่อนวิ่งนะคะ เพื่อนบอกว่าเรื่องต้องวิ่งค่ะ คนเยอะแยะ ซึ่งก็จริงนะคะ โอ้โหไฟแดงแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องวิ่งค่ะ ไฟแดงแล้วไปไม่ได้ค่ะ คอยเหมือนเดิมนะคะ โอ้ตอนนี้ยังอากาศอยู่ลบห้าอยู่เลยนะคะ อ้าว รถรางฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้โอ้เห็นแค่นี้แหละค่ะ ตกรางหรือเปล่าคะ โอ้ช่างเขาเถอะค่ะ เดี๋ยวไปดูก็รู้เองแหละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะกำลังเดินกลับบ้านอยู่นะคะ แล้วดูเมื่อตอนเช้ามั้งคะของวันนี้ เป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นหิมะตกแต่ก็ประปรายนะคะ ตกไม่มากค่ะ แต่คิดว่าน่าจะกำลังเริ่ม ตกมาอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ตก ก็ตกคืนนี้แหละค่ะ เพราะว่า อากาศมันยังติดลบอยู่ตอนนี้ณเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ก็ยังอยู่ลบห้าอยู่เลยนะคะ เหมือนเมื่อเช้ายังไงอย่างนั้นไม่รู้ แล้วคิดว่ายิ่งค่ำไปกว่านี้จะยิ่งเป็นลบหกลบเจ็ดลบแปดเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ แต่พอตอนเลิกเรียนกลับบ้านนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันหนาวจับจิตจับใจมากเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย บื้อ มือก็เย็นนะคะนี่เอาออกจากถุงมือในกระเป๋าหรือว่าเอาออกจากเสื้อก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็อยากถ่ายนะคะ ก็ต้องทนให้มือหนาวไปข้างหนึ่งนะคะ แล้วเดินกันดีกว่านะคะ ก็จะมองเห็นความสวยงามได้ประมาณนี้นะคะเขากำลังจะกลับมา ให้เราชมความสวยงามอีกแล้วนะคะ น้องหิมะเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ ตลาดแล้วนะคะ ก็มาถึงก็มาเจอส้มแล้วค่ะ แมนดารินีอีกแล้วนะคะ แกก็ถามว่าจะเอาไปไหม ก็ถ้าเอาไปตอนนี้มันก็เน่าใช่ไหมคะ ก็วันพุธค่อยมาก็ต้องมาอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าไปดูอะไรเอ่ย มีอะไรให้ดูมั่งเอ่ย แครอทนะคะ ไม่ได้มาห้างนี้ เพราะอาทิตย์ที่แล้วไปอีกที่หนึ่งไงคะ อันนี้ไงคะตัวมูมิเขาก็ทำเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ มูมิมันฝรั่งโลโก้รุ่ง มูมิก็มานะคะ ไปดูดีกว่าค่ะ แกไปดูอะไร แล้วมีไหมคะ พวกสลัดคอส สลัดอันนี้ อันนี้ไม่เซลล์นะคะ โอ้ค่ะ อันนี้กีวีสี สีแดง เอ้า กีวีสีแดงเป็นยังไงคะ อ๋อ ไส้สีแดงนี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้ากีวีธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่ อันนี้เป็นกีวีสีแดง โอ้โห อันนี้ยังซื้อไปวันนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อวานน่ะนะคะ อ๋อ มีหลายแบบเลย สีทองก็มีนะคะ กีวีนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ขอถ่ายวิดีโอก่อน ตอนนี้เอี้ยงก็มาหาหัวลั่นตุอยู่นะคะ ต้องเลือกเอาหัวเดียวนี่แหละค่ะ ถ้าหัวนิ่มๆมันก็จะตำไม่อร่อยไงคะ ทุกวันอังคารก็จะกินตัวนี้แหละค่ะ ตำลั่นตุ จะบอกว่าแพงไหม ก็ไม่แพงนะคะ อร่อยค่ะ เอาตัวนี้แหละค่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าคนละพันมั้งคะ อันนี้ก็บ้านเราไงคะ มันบ้านเราไปต้มกินนะคะ อันนี้เป็น อ้าว ทำไมมันบอกว่าเป็น อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ผิด ผิด ผิดอันนะคะ พูดผิดนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ขนม ขนมอันนี้น่าอร่อยนะคะ นี่นะคะ ชื่อเขา เป็นชื่อของคนด้วยล่ะค่ะ ก็จำไม่ได้ค่ะ คือจะมีแบบให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ จะเป็นชื่อของคนนี้นะคะ เป็นบุคคลสำคัญ นี่ไงค่ะ นี่ไงค่ะ ยังก็ได้เรียนมาอยู่ค่ะ ตอนเรียนภาษา ก็จำได้แต่ว่าขนมมันจะเป็นของเขาเลยนะคะ แต่อันนี้สิคะ โอ้โห น่าอร่อยนะคะ อันนี้ก็น่าอร่อยค่ะ น่าอร่อยนะคะ น่าอร่อยหมดเลยนะคะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ ยังก็เดินกลับมาเอาไส้กรอกอันเล็กๆนี้นะคะ บางทีก็จะทำไปห่อไปกินเป็นกับข้าวที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยแวบกลับมาเอาก่อนนะคะ ไม่ถึงหนึ่งยูนะคะ ก็อีกห้าเซนก็จะถึงหนึ่งยูนะคะ ก็จะเป็นช่องนี้จะเป็นช่องที่แบบว่ามีแต่ไส้กรอกนะคะ ที่เอาให้ดูเลยค่ะ มีแบบหลากหลายมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาดูชีสนะคะ แกบอกว่าทำไมมันแพงจังคะ ก้อนเล็กๆ ก็ถ้าเป็นของคุณภาพนะคะ ก้อนเล็กๆก็แพงได้นะคะ ดูนะคะ มีทุกราคาเลย และอันนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าทำจากวัวแท้นะคะ <coughs> อันนี้คือเห็นวัวเลยนะคะ ที่นี่มีให้ดูจริงๆนะคะ พามาดูด้านนี้ดีกว่านะคะ ก้อนเล็กๆแต่คือบางทีมันก็น่าอร่อยนะคะ ยังคิดอยากเลย อุ้ย มีสีส้มด้วย เฮ้ย น่าอร่อยนะคะ ว่าไป อันนี้เป็น อ๋อ อ่า พูดไม่ถูกค่ะ แต่ว่าอ๋อไปก่อนคือรู้นะคะ ไม่ได้กวนนะคะ อุ๊ย อันนี้เป็นเนื้อสไลด์ค่ะ อุ๊ย ทำหมูกระทะกินท่าจะอร่อยนะคะ อุ๊ย ไม่แพงเลยนะคะ เอ้ย บางอย่างถ้าเราอยากกินเราก็จะบอกว่าไม่แพงใช่ไหมคะ ซึ่งก็คงจะเหมือน เหมือนเอี้ยงนี่แหละค่ะ พูดไปก็ว่าอย่างงั้น โอ้โฮ น่าอร่อยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ว่าไป อันนี้เอ่ย อื้อฮือ ยูสโตนะคะ มีตั้งหลากสีเลยนะคะ โอ้ย น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่า